สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกข้อมูลผลประกอบการครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ของบมจ Land and House หรือ LH ค่ะ เป็นข้อมูลจากงาน Oppday ล่าสุดเลย บริษัทใหญ่ที่ทำหลายอย่างมากเลยนะคะ เจ้านี้
ใช่ครับ LH นี่เขามีรายได้จากเอ่อสามทางหลักๆ เลย คือขายอสังหาพวกบ้าน คอนโด แล้วก็มีธุรกิจให้เช่า อย่างโรงแรมทั้งในไทยทั้งที่สหรัฐ มีห้าง มีออฟฟิศ
อ๋อ มีอพาร์ตเมนต์ที่อเมริกาด้วย
ครับผม แล้วก็ยังมีส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทที่เข้าไปลงทุนอย่าง Home Pro หรือ Q House
ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาดูกันว่าเอ่อในภาวะที่เศรษฐกิจตลาดอสังหามันดูซบเซาแบบนี้ LH เขาปรับตัวยังไง มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ
ครับผม
เริ่มที่ตัวเลขสำคัญก่อนเลย ยอดขายหรือ Pre-sales ครึ่งปีแรกนี่ ดูเหมือนจะเอ่อชะลอตัวลงไปนะคะ
ครับ ตัวเลขอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เทียบกับปีก่อนหน้า แต่ที่น่าสนใจคือ แม้ว่า คิว หนึ่ง เนี่ยจะแผ่วลงไปเยอะเลย แต่พอมา คิว สอง กลับฟื้นขึ้นมานะครับ ฟื้นขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ แสดงว่า คิว สอง เริ่มกลับมาดีขึ้น
ใช่ครับ ส่วนยอดโอนกรรมสิทธิ์ก็เอ่อคล้ายๆกันครับ ครึ่งปีอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ลดไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ คิว สอง ก็ดีกว่า คิว หนึ่ง ชัดเจนเหมือนกัน
แล้วสินค้าหลักยังเป็นบ้านเดี่ยวอยู่ไหมคะ
ยังเป็นบ้านเดี่ยวครับ เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายเลย
แล้วปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ คิว หนึ่ง มันดูแผ่วๆ แล้ว คิว สอง ฟื้นขึ้นมานี่คืออะไรคะ
หลักๆ เลยก็มาจากเรื่องความเชื่อมั่นครับ ความเชื่อมั่นผู้บริโภค เศรษฐกิจชะลอตัว ความไม่แน่นอนต่างๆ ทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็มาตรการ แอล ที วี ที่ผ่อนคลายออกมา แต่ว่าเอ่อเหมือนจะเริ่มใช้ช้าไปนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ไหนจะมีปัจจัยภายนอกอีกอย่างเรื่องแผ่นดินไหว สงครามการค้าพวกนี้ก็ทบหมดเลย โดยเฉพาะกลุ่มบ้านหรูนะครับ แบบว่า สามสิบ ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย ตอนแรกๆก็ชะลอการตัดสินใจไปเหมือนกัน แต่พอเดือนพฤษภาคมก็กลับมาดีขึ้น โดยเฉพาะแบรนด์นันทวันของเขา
อ๋อ ค่ะ ส่วนคอนโดล่ะคะ
คอนโดนี่จริง ๆ ก็ชะลอตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาเจอผลกระทบซ้ำจากเรื่องแผ่นดินไหวเข้าไปอีก ก็เลยยิ่งเอ่อหนักหน่อย
แล้วยอดขายที่รอรับรู้รายได้หรือ backlog ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สิ้น คิว สอง นะครับ มีอยู่ประมาณ แปดพัน ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นจากสิ้นปีก่อนหน้าด้วยนะครับ โดยประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทในนี้จะรับรู้เป็นรายได้ในปีนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากบ้านเดี่ยวเหมือนเดิมครับ
ค่ะ มาดูเรื่องกำไรขั้นต้นหรือ จี พี เอ็ม กันบ้าง เห็นว่าลดลงนิดหน่อย
ใช่ครับ ครึ่งปีแรกอยู่ที่ ยี่สิบห้า จุดหกเปอร์เซ็นต์ลดลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน หลักๆ ก็เพราะการแข่งขันโปรโมชั่นต่างๆ นะครับ แต่ว่าตัวเลขนี้ของ LH เนี่ยคือต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขาหักค่าใช้จ่ายศูนย์กลางบางอย่าง หรือที่เรียกว่าต้นทุนทางอ้อมไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ถ้าจะเทียบกับมาตรฐานอุตสาหกรรมทั่วไป อาจจะต้องบวกกลับกันราวๆ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์
เท่ากับว่า จี พี เอ็ม จริง ๆ ก็คือประมาณ สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ซึ่งก็ถือว่ายังแข็งแกร่งมากนะครับในสภาวะตลาดแบบนี้
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ายังรักษาความสามารถในการทำกำไรได้ดีอยู่ ทีนี้ไปดูธุรกิจให้เช่ากันบ้างค่ะ เห็นว่ารายได้ลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย เกิดจากอะไรคะ
อันนี้หลักๆ มาจาก สอง ส่วนครับ ส่วนแรกคือโรงแรมในไทย รายได้ลดลงตามจำนวนนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะเอ่อนักท่องเที่ยวจีน อีกส่วนคือเขามีการขายอพาร์ตเมนต์สองแห่งที่สหรัฐออกไปด้วยครับ รายได้ส่วนนี้ก็หายไป
แล้วตัวโรงแรมในไทยเองล่ะคะ Occupancy เป็นยังไงบ้าง
Occupancy ลดลงครับ เหลือประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนที่เคยอยู่แถว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าค่าห้องพักเฉลี่ยหรือ room rate เนี่ยยังทรงตัวได้อยู่ครับ ไม่ได้ลดลง
แต่เหมือนจะมีโรงแรมเปิดใหม่ที่ลุมพินี ที่ถึงจะเปิดช่วงมีปัญหาแผ่นดินไหว แต่ก็ฟื้นตัวเร็วมาก
ใช่ครับ อันนั้นคือ Grand Center Point ลุมพินี เปิดเมษาช่วงนั้นพอดีเลย ตอน คิว ทู เปิดมา Occupancy เริ่มแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เองครับ แต่พอเข้ากรกฎาคมขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิงหานี่คาดว่าจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห เร็วมาก
ครับ ถือว่าฟื้นตัวได้น่าประทับใจมาก ส่วนพื้นที่สำนักงานให้เช่าในตึกเดียวกัน ก็ปล่อยเช่าไปได้เกินครึ่งแล้วครับ แล้วก็นอกจากนี้ LH ยังมีการขายสินทรัพย์ทำกำไรด้วยนะครับ อย่างที่บอกคืออพาร์ตเมนต์สองแห่งในสหรัฐกำไรก่อนภาษีก็ เจ็ดร้อย กว่าล้าน แล้วก็มีขายที่จอดรถของ Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยาไปอีก กำไรอีกร้อยกว่าล้าน พวกนี้ก็ช่วยหนุนผลประกอบการได้ครับ
แล้วเรื่องการขายสินทรัพย์ในสหรัฐนี่ คือเขามีแผนจะลงทุนที่นั่นต่อยังไงคะ หรือว่าจะเน้นขายออก
ตอนนี้เอ่อเท่าที่ฟังจาก Oppday ยังไม่มีแผนลงทุนเพิ่มในสหรัฐนะครับ ดูเหมือนจะให้น้ำหนักกับธุรกิจโรงแรมมากกว่าอพาร์ตเมนต์ แล้วก็อาจจะพิจารณาขายตึกที่เหลืออยู่ด้วยซ้ำไป
แล้วแผนการขายสินทรัพย์เข้ากอง REIT ล่ะคะ อย่าง LH Hotel REIT
อันนั้นมีแผนทยอยขายโรงแรมเข้ากองเรื่อยๆครับ แต่ว่าสำหรับห้างอย่าง Terminal ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม อันนี้ยังไม่พร้อมเข้ากองในตอนนี้นะครับ
โอเคค่ะ ข้ามาดูส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนกันบ้าง อันนี้ก็ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็ตามสภาพเศรษฐกิจเลยครับ หลักๆ ก็มาจากผลงานของ Q House กับ Home Pro ที่เอ่อได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อที่ชะลอตัวลงไป
ค่ะ แล้วภาพรวมฐานะการเงินของ LH ล่ะคะ รายได้รวมลดลง แต่ดูเหมือนจะคุมค่าใช้จ่ายได้ดี
ใช่ครับ รายได้รวมลดลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยลดลงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ถือว่าควบคุมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แม้ว่าสัดส่วนต่อยอดขายจะขยับขึ้นมานิดหน่อยเป็น สิบเจ็ดจุด จุดหกเปอร์เซ็นต์
แล้วกำไรสุทธิล่ะคะ
กำไรสุทธิครึ่งปีอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาทครับ คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเราหักกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์ที่คุยกันไปตะกี้ออกไปเนี่ยกำไรจากธุรกิจปกติจริง ๆ จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม แล้วเรื่องหนี้สินล่ะคะ น่ากังวลไหม เห็นตัวเลขเกือบเกือบเจ็ดหมื่นล้าน
ส่วนใหญ่เป็นหุ้นกู้ครับ แต่ว่าถ้าดูอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนสุทธิหรือ Net ดี อี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เท่า ซึ่งก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์ภายในของบริษัทที่ตั้งไว้ สอง เท่าพอสมควรเลยครับ
แล้วต้นทุนทางการเงินล่ะคะ
อยู่ที่ สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ถือว่ายังบริหารจัดการได้ดีครับ ไม่ได้สูงมาก
มองไปครึ่งปีหลังบ้างค่ะ LH เขาวางแผนจะทำอะไรต่อคะ
ครึ่งปีหลังมีแผนเปิดโครงการใหม่เพิ่มอีกหนึ่งโครงการนะครับ เป็นบ้านหรูเลย คือนันทวันราชพฤกษ์พรานก รวมกับที่เปิดไปแล้วครึ่งปีแรก สาม โครงการ ก็จะมีโครงการใหม่รอขายในครึ่งปีหลังรวม สี่ โครงการ
มีอะไรอีกไหมคะ
มีข่าวดีเรื่องโรงแรมครับ คือ Grand Center Point Prestige ราชดำริ เขาจะเลื่อนเปิดให้เร็วขึ้น เป็น หนึ่ง ธันวาคมนี้เลย เพื่อรับช่วง High Season พอดี
อ๋อ อันนี้น่าจะช่วยเรื่องรายได้ช่วงปลายปีได้
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องการจ่ายปันผลนะครับ เขายังยืนยันจ่ายปีละ สอง ครั้งเหมือนเดิม แต่ปรับช่วงเวลาจ่ายเป็นหลัง คิวสอง กับหลัง คิวสี่ แทน
เข้าใจค่ะ แล้วแนวโน้มธุรกิจโดยรวมในครึ่งปีหลังเขามองว่ายังไงบ้างคะ พอจะมีแสงสว่างไหม
ก็คงต้องลุ้นกันหน่อยครับ ธุรกิจบ้านเนี่ยรอดูผลจากมาตรการ แอล ที วี ผ่อนคลาย กับเรื่องลดดอกเบี้ย ว่าจะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อได้แค่ไหน ส่วนธุรกิจให้เช่า อันนี้เริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เริ่มกลับมามากขึ้นในเดือนกรกฎาคมแล้ว
ค่ะ
ส่วนธุรกิจลงทุนก็ยังผูกกับภาพรวมเศรษฐกิจกำลังซื้อผู้บริโภคที่จะกระทบโฮมโปร เป้า Pre-sales ครึ่งปีหลังเขาตั้งให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ
โห สูงกว่าครึ่งปีแรกเยอะเนี่ย
ใช่ครับ ก็ถือว่าท้าทาย แต่ก็พอมีลุ้นจากปัจจัยบวกที่ว่ามา ทั้งมาตรการรัฐ ทั้งท่องเที่ยวฟื้นตัว
เห็นใน คิว แอนด์ เอ มีพูดถึงเรื่อง ทรีดี Printing ด้วยนิดหน่อย
อ๋อครับ เขามองว่ายังไม่ค่อยเหมาะกับตลาดไทยในระยะสั้นเท่าไหร่ ทั้งเรื่องต้นทุนแรงงาน เรื่องการตกแต่งแล้วก็ความนิยมบ้านชั้นเดียวที่อาจจะยังไม่มาก
แล้วเรื่องแรงงานกัมพูชาที่อาจจะมีประเด็นล่ะคะ กระทบ LH ไหม
กระทบน้อยครับ เพราะช่วงนี้ LH เขาก็ลดกำลังการผลิตลงอยู่แล้วตามสภาพตลาด
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องความยั่งยืนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้น่าสนใจ LH เขาบอกว่าบรรลุเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีฐาน หกสิบห้า ซึ่งสูงกว่าเป้าที่ตั้งไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็คาดว่าจะรักษาระดับนี้ได้ในปีนี้ แล้วก็ยังไปร่วมมือกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง สนับสนุนโครงการคาร์บอนเครดิตในป่าชุมชนทางภาคเหนือด้วยครับ
อืม ก็ให้ความสำคัญกับ อี เอส จี นะคะ
ครับผม แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัล Asian Asset Class ด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดีด้วย
สรุปแล้วโดยรวม LH ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวนะคะ ท่ามกลางความท้าทายต่างๆ การมีธุรกิจที่หลากหลาย ทั้งขายบ้าน ทั้งให้เช่า ทั้งลงทุน การควบคุมค่าใช้จ่าย แล้วก็การขายสินทรัพย์ทำกำไร ในจังหวะที่เหมาะสมดูจะเป็นกลยุทธ์สำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีมากเลย ช่วยลดผลกระทบเวลาที่ตลาดใดตลาดหนึ่งมันชะลอตัวลงไปได้
ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในวันที่ตลาดบ้านโดยรวมอาจจะยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ แต่กลุ่มบ้านหรูยังพอไปได้ ธุรกิจโรงแรมก็เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวชัดเจนขึ้น โมเดลธุรกิจที่กระจายความเสี่ยงแบบ LH แบบนี้ จะสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งที่อาจจะเน้นแต่ตลาดบ้านอย่างเดียว ได้มากน้อยแค่ไหนในระยะต่อไป ก็ฝากไว้ให้ลองไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้ใหม่ ๆ หรือแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อยากชวนให้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและที่อยู่กับเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ